วจเลือดทั้งคุณพ่อและคุณแม่ ช่วยดูแลเจ้าตัวน้อยในครรภ์กันนะคะ ฝากครรภ์ครั้งแรก ทำไมต้องเจาะเลือดทั้งคุณพ่อและคุณแม่ เจาะเลือดตรวจอะไรบ้าง ในคลิปนี้มีคำตอบค่ะ ทันทีที่รู้ว่าตัวเองตั้งครรภ์ คุณแม่จะต้องรีบไปฝากครรภ์ให้เร็วที่สุดนะคะ ซึ่งการฝากครรภ์ครั้งแรกนั้น นอกจากจะตรวจปัสสาวะเพื่อยืนยันการตั้งครรภ์แล้ว คุณหมอจะซักประวัติโดยจะสอบถามประจำเดือนที่มาครั้งสุดท้าย เพื่อใช้ในการคำนวณหาอายุครรภ์ หลังจากนั้นคุณหมอจะทำการตรวจร่างกายอย่างละเอียด รวมไปถึงตรวจหน้าท้อง เพื่อดูขนาดของมดลูกที่มีการขยายขึ้นระหว่างตั้งครรภ์ ฟังเสียงหัวใจทารก อีกทั้งยังมีการเจาะเลือดไปตรวจอีกด้วยนะคะ ซึ่งเลือดที่เจาะไปนั้นตรวจหาอะไรบ้าง วันนี้เราได้นำความรู้มาอธิบายให้ฟังค่ะ หนึ่ง ดูความเข้มข้นของเลือด หรือที่เรียกว่า ซี บี ซี ซึ่งการตรวจ ซี บี ซี นั้นสามารถดูเม็ดเลือดขาว เม็ดเลือดแดง เกล็ดเลือด ดูความเข้มข้นของเลือด เพื่อหาภาวะซีดนั่นเองค่ะ สอง คัดกรองทาลัสซีเมีย โรคทาลัสซีเมียนั้นเป็นโรคชนิดหนึ่งที่เกิดจากความผิดปกติของเม็ดเลือดแดง ซึ่งเม็ดเลือดแดงนี้จะมีความแตกง่ายกว่าเม็ดเลือดแดงปกติ และที่สำคัญโรคทาลัสซีเมียเป็นโรคทางพันธุกรรมสามารถเกิดได้ทั้งชายและหญิง ซึ่งในประเทศไทยมีถึงร้อยละสี่สิบเลยทีเดียวนะคะ โอกาสเสี่ยงที่ลูกมีโอกาสเป็นโรคทาลัสซีเมีย หากพ่อและแม่เป็นพาหะ โดยดูจากรูปนะคะ ดูตั้งแต่ฝั่งซ้ายมือ โอกาสที่ลูกจะปกติเท่ากับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งในสี่ ขยับมาตรงกลาง คือลูกที่จะมีโอกาสเป็นพาหะเท่ากับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือ สองในสี่ ส่วนลูกที่เกิดมามีโอกาสเป็นโรคเท่ากับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งในสี่ เช่นกันค่ะ สาม ตรวจหาไวรัสตับอักเสบ บี ไวรัสตับอักเสบ บี คือการอักเสบของตับ ซึ่งเกิดจากการติดเชื้อไวรัส การอักเสบจะทำลายเซลล์ตับให้ตาย หากเป็นเรื้อรังจะเกิดเป็นผังผืด ตับแข็ง และสามารถเป็นมะเร็งตับได้ ซึ่งถามว่าทำไมคนท้องต้องตรวจ เพราะเชื้อไวรัสตัวนี้นะคะ สามารถถ่ายทอดผ่านมารดาที่เป็นพาหะ หรือเป็นโรคอยู่แล้ว ผ่านไปยังสายสะดือระหว่างการคลอดได้ สี่ ตรวจโรคซิฟิลิส ซิฟิลิสเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ชนิดหนึ่ง โดยอาการคือมีแผลที่อวัยวะเพศ หรืออาจจะเกิดที่อื่นๆ เป็นแผลที่ไม่เจ็บ มีผื่นขึ้นตามตัว ตามฝ่ามือฝ่าเท้า ซึ่งอาการเหล่านี้จะสามารถหายไปเองได้ แต่เชื้อยังคงอยู่ในร่างกาย หากไม่ได้ทำการรักษา เชื้ออาจจะลุกลาม ทำลายอวัยวะสำคัญ เช่น หัวใจ สมอง กระดูก ทำให้พิการหรือเสียชีวิตได้ ถ้าหากคุณพ่อหรือคุณแม่มีเชื้อซิฟิลิสอยู่ในกระแสเลือด จะส่งผลกระทบต่อทารกในครรภ์ โดยอาจทำให้ทารกแท้งหรือเสียชีวิตได้ หรืออาจทำให้เกิดความพิการ หูหนวก ตาบอด หรือสมองพิการ ซึ่งถือว่าเป็นอันตรายอย่างมากค่ะ ห้า ตรวจเชื้อเอดส์ เอดส์เป็นโรคที่พวกเราคงได้ยินอย่างแพร่หลาย เกิดจากเชื้อไวรัส เอช ไอ วี ทำให้เกิดภูมิคุ้มกันบกพร่องของร่างกาย และทำให้เกิดการเสียชีวิตจากโรคแทรกซ้อน ซึ่งเป็นโรคที่มีการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็ว และปัจจุบันยังไม่มียารักษาหายขาดได้ ซึ่งเชื้อ เอช ไอ วี สามารถติดต่อได้ทางเพศสัมพันธ์ ทางเลือด ซึ่งคุณแม่ที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี เจ้าตัวน้อยก็มีโอกาสที่จะติดด้วย ซึ่งจะติดผ่านทางรก หรือระหว่างการคลอดและหลังคลอด โดยผ่านทางน้ำนมแม่ เมื่อเมื่อตรวจพบว่าคุณแม่ติดเชื้อ เอช ไอ วี นะคะ คุณหมอจะลดโอกาสในการติดเชื้อจากแม่สู่ลูกให้ได้มากที่สุด โดยจะให้ยาต้านไวรัสเพื่อป้องกันเชื้อเข้าสู่ทารก ซึ่งปัจจุบันสามารถป้องกันได้ถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หก ตรวจกรุ๊ปเลือด เอ บี โอ และ อาร์ เอช ซึ่งการตรวจกรุ๊ปเลือดนั้น เราจะตรวจหมู่เลือดพ่อและแม่ว่าเข้ากันได้ไหม ในกรณีของ อาร์ เอช Group ที่พ่อแม่เข้ากันไม่ได้ จะส่งผลอันตรายต่อทารกในครรภ์ เช่น อาจจะมีภาวะซีด หัวใจวายในครรภ์ ซึ่งมีความจำเป็นต่อการจัดหาเลือดทดแทนให้ได้เร็วที่สุด อีกทั้งยังทำนายได้ด้วยว่า พ่อแม่กรุ๊ปนี้ลูกจะกรุ๊ปอะไร ค่ะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ สำหรับคลิปให้ความรู้การตรวจเลือดระหว่างการฝากครรภ์ สุขภาพของเจ้าตัวน้อยในครรภ์ คุณพ่อและคุณแม่ต้องช่วยกันดูแลนะคะ เพื่อให้เจ้าตัวน้อยออกมามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะ หากคุณพ่อและคุณแม่มีข้อสงสัยสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่แผนกฝากครรภ์โรงพยาบาลสิรินธรค่ะ